นักชีวดาราศาสตร์เชื่อว่ามีองค์ประกอบ3อย่างที่ช่วยให้สิ่งมีชีวิตเกิดขึ้นได้ ได้แก่น้ำ พลังงาน และสารประกอบอินทรีย์ ในตอนนี้เป็นที่ทราบกันดีว่าในเอกภพมีพลังงานและสารประกอบอินทรีย์อยู่มากมาย แต่โอกาสในการพบน้ำอย่างน้อยมาก น้ำบนผิวโลกสามารถอยู่ในสถานะของเหลวได้ที่อุณหภูมิ 0-100 องศาเซลเซียส อย่างไรก็ตามลักษณะภูมิประเทศ ฤดู และการเปลี่ยนแปลงของลักษณะอากาศในรอบวัน สามารถทำให้น้ำเปลี่ยนสถานะเป็นของแข็งได้ แต่สิ่งมีชีวิตยังคงสามารถดำรงชีวิตอยู่ได้ภายใต้สภาพแวดล้อมดังกล่าว สิ่งมีชีวิตส่วนใหญ่บนโลกจะไม่สามารถดำรงชีวิตอยู่ได้หากอุณหภูมิสูงกว่า 45 องศาเซลเซียส แต่สิ่งมีชีวิตบางกลุ่มสามารถดำรงชีวิตอยู่ได้บริเวณปล่องน้ำร้อนใต้ทะเล ซึ่งเป็นบริเวณที่มีความดันสูงและมีอุณหภูมิสูงถึง 110 องศาเซลเซียส การค้นพบสิ่งมีชีวิตบนโลกที่อาศัยอยู่ภายใต้สภาพแวดล้อมที่ร้อนจัดหรือเย็นจัด ถือได้ว่ามีความสำคัญมาก เพราะเป็นข้อมูลสำคัญที่ช่วยระบุว่าบริเวณใดในเอกภพที่อาจมีสิ่งมีชีวิต เขตที่เอื้อต่อการอยู่อาศัยของสิ่งมีชีวิตหรือ Habitable Zone คือบริเวณโดยรอบดาวฤกษ์ที่น้ำสามารถอยู่ในสถานะของเหลวได้ ในบางครั้งอาจใช้คำว่า Goldilocks Zone ซึ่งหมายถึงบริเวณที่อุณหภูมิไม่สูงหรือต่ำจนเกินไป ขอบเขตของเขตที่เอื้อต่อการอยู่อาศัยของสิ่งมีชีวิตขึ้นอยู่กับชนิดของดาวฤกษ์ ตัวอย่างเช่นดาวซิริอุส ซึ่งสว่างกว่าดวงอาทิตย์ 26 เท่า และดาวเคราะห์ที่มีขนาดเท่าโลกจะต้องโคจรรอบดาวซิริอุส ที่ตำแหน่งของดาวพฤหัสบดี จึงอยู่ในเขตที่เอื้อต่อการอยู่อาศัยของสิ่งมีชีวิต ในกาแล็กซีทางช้างเผือกมีดาวฤกษ์ประมาณ 200 ล้านดวง ถ้า1ในพันของดาวฤกษ์นั้นมีดาวเคราะห์หินโคจรอยู่ในเขตที่เอื้อต่อการอยู่อาศัยของสิ่งมีชีวิต นั่นหมายความว่ามีดาวเคราะห์จำนวน 200,000 ดวงที่อาจมีสิ่งมีชีวิต นอกจากโลกแล้วอาจมีดาวดวงอื่นในระบบสุริยะของเราที่มีสิ่งมีชีวิตอาศัยอยู่ จากการค้นหาสิ่งมีชีวิตโบราณและฟอสซิลบนดาวอังคารทำให้ขอบเขตที่เอื้อต่อการอยู่อาศัยของสิ่งมีชีวิตขยายขอบเขตมากขึ้น หลักฐานจากการสำรวจบ่งชี้ว่าในอดีตดาวอังคารมีความอบอุ่นและชุ่มชื้นมากกว่าในปัจจุบัน ซึ่งสิ่งมีชีวิตสามารถดำรงชีวิตอยู่ได้ ในอนาคตการสำรวจดาวอังคารจะมุ่งเน้นไปยังการศึกษาสิ่งมีชีวิตที่อาจปรากฏขึ้นเมื่อล้านปีที่ผ่านมา นอกจากนี้บนดวงจันทร์ของดาวพฤหัสบดีที่ดูเหมือนไม่น่าจะมีสิ่งมีชีวิตอยู่ได้ แต่ผลจากแรงไทดัลทำให้ดวงจันทร์ยูโรปาและดวงจันทร์คาลิสโตเกิดความร้อน ส่งผลให้มีน้ำที่อยู่ในสถานะของเหลวอยู่มากมาย และอาจมีสิ่งมีชีวิตเกิดขึ้นได้ เมื่อไม่นานมานี้ ผลวิเคราะห์ข้อมูลซึ่งรวบรวมโดยกล้องโทรทัศน์อวกาศเคปเลอร์ที่ปลดประจำการไปแล้ว ชี้ว่าดาวเคราะห์ที่มีสภาพคล้ายโลกซึ่งมนุษย์อาจไปตั้งถิ่นฐานและอาศัยอยู่เป็นบ้านหลังที่สองในอนาคตได้นั้น น่าจะมีอยู่อย่างน้อยถึง 300 ล้านดวงในกาแล็กซีทางช้างเผือก ทีมนักวิทยาศาสตร์จากหลายสถาบันวิจัยในสหรัฐอเมริกา ซึ่งเป็นผู้ประมาณการดังกล่าวระบุว่า ดาวเคราะห์ที่มีศักยภาพสำหรับการตั้งอาณานิคมเหล่านี้ มีคุณสมบัติที่เกื้อหนุนต่อการดำรงอยู่ของสิ่งมีชีวิตอย่างน้อย 3 ประการ ได้แก่การที่ดาวเป็นหินแข็งขนาดใกล้เคียงกับโลก โคจรรอบดาวฤกษ์ศูนย์กลางที่ไม่ร้อนจัดหรือมีการปะทุพลังงานสูงเกินไป รวมทั้งเว้นระยะห่างจากดาวฤกษ์นั้นได้พอเหมาะ จนมีอุณหภูมิในระดับที่ทำให้น้ำคงสภาพของเหลวบนพื้นผิวดาวได้ ดร.สตีฟ ไบรสัน นักดาราศาสตร์ประจำศูนย์วิจัยเอมส์ขององค์การนาซาผู้นำทีมวิจัยในครั้งนี้บอกว่าได้นำข้อมูลการค้นหาดาวเคราะห์นอกระบบสุริยะหรือ exoplanet ตลอดระยะเวลา 4 ปีของภารกิจเคปเลอร์ครั้งแรก ระหว่างเดือนพฤษภาคมปี 2009 ถึงพฤษภาคมปี 2013 มาวิเคราะห์ใหม่ และได้ใช้เทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ล่าสุดเข้าช่วย เพื่อให้สมองกลสามารถตรวจสอบพบดาวเคราะห์นอกระบบสุริยะจากฐานข้อมูลดังกล่าวได้มากขึ้น ก่อนหน้านี้การค้นหาดาวเคราะห์นอกระบบสุริยะใช้วิธีให้กล้องโทรทัศน์ตรวจจับการเคลื่อนผ่านหน้าดาวฤกษ์ของวัตถุอวกาศขนาดเล็กกว่า หรือที่เรียกกันว่าปรากฏการณ์ทรานซิต ซึ่งจะทำให้แสงดาวฤกษ์หรี่ลงไปชั่วขณะ แต่ที่ผ่านมาดาวเคราะห์ขนาดเล็กซึ่งมีสภาพแวดล้อมคล้ายโลกจำนวนมากอาจรอดหูรอดตานักวิทยาศาสตร์ไปได้ เพราะมันทำให้แสงดาวฤกษ์มืดมัวลงเพียงนิดหน่อย ไม่มากพอที่โปรแกรมคอมพิวเตอร์จะตรวจจับและชี้ว่าเป็นดาวเคราะห์นอกระบบสุริยะได้ ทีมผู้วิจัยจึงแก้ไขโดยปรับขอบเขตการวิเคราะห์แสงดาวฤกษ์ของโปรแกรมคอมพิวเตอร์ให้กว้างขึ้น รวมทั้งเปลี่ยนวิธีประเมินว่าดาวเคราะห์อยู่ในเขตเว้นระยะห่างที่เหมาะสมจากดาวฤกษ์หรืออยู่ใน Goldilocks Zone ที่เอื้อต่อสิ่งมีชีวิตหรือไม่ โดยใช้รัศมีของดาวเคราะห์และจำนวนอนุภาคของแสงที่ตกกระทบ 1 หน่วยพื้นที่ต่อวินาทีเป็นเกณฑ์ นอกจากนี้ทีมผู้วิจัยยังได้จำกัดขอบเขตค้นหาเพิ่มเติม โดยมุ่งไปที่ดาวเคราะห์นอกระบบสุริยะซึ่งมีมวลระหว่าง 0.5 ถึง 1.5 เท่าของโลก และดาวฤกษ์ที่มีอุณหภูมิระหว่าง 6,530 ถึง 6,025 องศาเซลเซียสเป็นพิเศษ ผลที่ได้จากการคำนวณตามเกณฑ์ดังกล่าว ชี้ว่ามีดาวฤกษ์แบบนี้ในกาแล็กซีทางช้างเผือกราวๆ 600 ล้านดวง โดยครึ่งหนึ่งในจำนวนนี้ควรจะมีบริวารเป็นดาวเคราะห์หินแข็งขนาดใกล้เคียงกับโลก โคจรวนรอบอยู่ในระยะเหมาะสมของ Goldilocks Zone ซึ่งเท่ากับว่าอาจมีดาวเคราะห์ที่มนุษย์อยู่อาศัยได้อย่างน้อย 300 ล้านดวงภายในดาราจักรของเรานั่นเอง นักวิทยาศาสตร์พยายามค้นหาสิ่งต่างๆที่สามารถบ่งบอกได้ว่าบนดาวเคราะห์ดวงใดที่อาจมีสิ่งมีชีวิต ทั้งดาวเคราะห์ในระบบสุริยะของเราและดาวเคราะห์นอกระบบสุริยะ โดยวิธีการที่ใช้ก็มีหลายวิธีด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นการค้นหาสิ่งมีชีวิตจากปัจจัยบ่งชี้ทางชีวภาพ ชั้นบรรยากาศของโลกมีสเปกตรัมที่แตกต่างจากดาวศุกร์และดาวอังคาร เนื่องจากดาวศุกร์และดาวอังคารมีคาร์บอนไดออกไซด์ในชั้นบรรยากาศปริมาณมาก ในขณะที่บนโลกมีโอโซนและน้ำเป็นจำนวนมาก แต่มีคาร์บอนไดออกไซด์เพียงเล็กน้อย โอโซนคือสารประกอบที่เกิดจากออกซิเจน ถ้าหากพบโอโซนปริมาณมากก็จะพบออกซิเจนในปริมาณมากด้วยเช่นเดียวกัน นักวิทยาศาสตร์จำนวนหนึ่งเชื่อว่าออกซิเจนที่มีจำนวนมากสามารถทำให้เกิดสิ่งมีชีวิต เช่นพืชบนพื้นดิน และสาหร่ายในมหาสมุทร ดังนั้นถ้าหากค้นพบดาวเคราะห์ที่มีโอโซนอยู่ในชั้นบรรยากาศ ก็มีโอกาสสูงที่ดาวเคราะห์ดวงนั้นจะมีสิ่งมีชีวิต ซึ่งในขณะนี้กล้องโทรทัศน์อวกาศกำลังพยายามค้นหาโอโซนในดาวเคราะห์ต่างๆ เพื่อค้นหาสิ่งมีชีวิต สิ่งต่างๆที่บ่งบอกว่าอาจมีสิ่งมีชีวิตเรียกว่าปัจจัยบ่งชี้ทางชีวภาพ โอโซนเป็นปัจจัยบ่งชี้ทางชีวภาพอย่างหนึ่ง ถึงแม้ว่าแก๊สโอโซนจะมีความเกี่ยวข้องกับสิ่งมีชีวิต แต่บนดาวเคราะห์ดวงอื่นสิ่งมีชีวิตอาจไม่จำเป็นต้องใช้ออกซิเจนในการดำรงชีวิต เช่นสิ่งมีชีวิตที่อาศัยอยู่บริเวณพื้นมหาสมุทรที่สามารถดำรงชีวิตอยู่ได้โดยไม่ต้องใช้ออกซิเจน หรือว่าจะเป็นโครงการเซติ โครงการค้นหาอารยธรรมนอกโลก เซติคือโครงการร่วมมือระหว่างประเทศซึ่งมีนักวิทยาศาสตร์กว่า100 คน นักการศึกษาและผู้เข้าร่วมอื่นๆอีกมากมาย ร่วมมือกันเพื่อค้นหาอารยธรรมที่อยู่บนดาวดวงอื่น ในความจริงแล้วเรายังไม่ทราบว่าสัญญาณที่บ่งบอกถึงสิ่งมีชีวิตนอกโลกจะเป็นอย่างไร การติดต่อกับสิ่งมีชีวิตนอกโลกนั้นดูเหมือนว่ายังเป็นเรื่องที่เทคโนโลยีของมนุษย์ยังไม่สามารถทำได้ เราไม่สามารถคาดเดาได้เลยว่าสิ่งมีชีวิตนอกโลกจะมีกระบวนการคิดอย่างไร สิ่งที่เราทำได้ตอนนี้คือการเรียนรู้จากเทคโนโลยีและความรู้ที่เรามีอยู่ในตอนนี้ สัญญาณแรกที่โครงการเซติได้รับและสันนิษฐานว่าอาจเป็นสัญญาณของสิ่งมีชีวิตนอกโลก คือคลื่นที่ความถี่ประมาณ 1,420 เมกะเฮิรตซ์ ซึ่งเป็นสเปกตรัมความถี่ของไฮโดรเจน สัญญาณดังกล่าวอาจเป็นสิ่งที่บ่งบอกถึงสิ่งมีชีวิตทรงภูมิปัญญา สำหรับการตรวจวัดสัญญาณที่ความถี่นี้ต้องใช้กล้องโทรทัศน์วิทยุทั่วโลก เพื่อตรวจวัดสัญญาณจากท้องฟ้ายามค่ำคืนโดยมีเป้าหมายที่บริเวณใกล้ๆดาวฤกษ์
ถ้าคุณชอบคลิปนี้แล้วอยากให้มีคลิปต่อๆไป อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหว